สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับเพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักครับ วันนี้เราจะมาทำดินหมักกันนะเพื่อนๆ ดินหมักเพื่อสุขภาพนะ มีเพื่อนๆหลายคนถามว่า ไม่มีกะละมังใบใหญ่ๆเนี่ยหมักดินได้ไหม ใส่ถุงได้ไหมได้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ดูนะเดี๋ยวเราจะหมัก กับพื้นดินนะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะใส่ถุงปุ๋ยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะง่ายๆไม่ยากเลยครับเพื่อนๆส่วนผสมมีอยู่ 2-3 อย่างเอง ถ้าไม่มีปัญหาขอโทษด้วยนะรู้สึกว่าไมค์มันจะมีปัญหาเป็นบางครั้ง เราไปดูวิธีผสมกันนะเพื่อนๆ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ ยังกังวลว่าไมค์จะมีปัญหาบอกอาจจะต้องซื้อไมค์ตัวใหม่นะเพราะว่าบางทีเสียงก็มามั่งไม่มามั่ง ขอโทษนะเพื่อนๆ ดินหมักนะเพื่อนๆ ก็ต้องใช้ดินนะมาหมักจริงๆแล้วเนี่ย ดินเนี่ยมันร่วนอยู่แล้ว เราจะไปปลูกเลยก็ได้แต่ว่าถ้าเราหมักเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราเพิ่มไนโตรเจนให้เขา พอเราหมักเสร็จดินเนี่ย ช่วงแรกจะ มีปุ๋ยไนโตรเจนในตัว สิ่งที่จะทำให้เขามีไนโตรเจนก็คือลำ นะลำละเอียดหรือลำอ่อนนะ กับกากน้ำตาลน้ำปลาหมักถ้าไม่มีน้ำปลาหมักเราก็ใช้ กากน้ำตาลกับลำสองส่วนนี้สำคัญมากๆนะเพื่อนๆถ้าไม่มีสองตัวนี้ จะไม่เป็นดินหมักจะเป็นดินผสมธรรมดาเท่านั้นเองการที่จะเป็นดินหมักเนี่ยมันต้องมีส่วนผสมของสองตัว ลำกับกากน้ำตาลเพื่อให้เกิดขบวนการความร้อน คือการย่อยตัวเอง แล้วก็จะเกิดราขาวราขาวนี่พืชจะชอบมากๆแล้วราขาวเนี่ยเขาจะมีอายุสั้นนะเพื่อนๆไม่เกิน1 เดือนราขาวจะหมดไปก็จะกลาย เป็นดินธรรมดาแล้ว ฉะนั้นเราต้องหมักบ่อยๆนะ ค่อยๆทำทีละน้อยๆไม่ต้องทำเยอะนะเพื่อนๆที่ถามว่าทำยังไงไม่มีกำมังใบใหญ่ๆเนี่ยนะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะเพื่อนๆนะ ยังกังวลเรื่องไมค์อยู่เนี่ยว่าไมค์จะมีปัญหาหรือว่าอาจจะต้องซื้อไมค์ตัวใหม่เพราะบางครั้งเสียงก็จะหายไปบ้าง เดี๋ยวมาลุ้นนะว่าจะหายหรือเปล่าบางทีระหว่างทำเนี่ย คนทำไม่รู้เลยว่าไมค์เป็นไงแต่ตอนเทสมันใช้ได้นะเพื่อนๆ ลำนะ ลำเจ้านี้จะถูกหน่อย20 บาท เลยซื้อมา5 โล วันนั้นไปซื้ออีกเจ้าหนึ่ง35 บาทซื้อแค่2 โลพอไม่กล้าซื้อเยอะเพราะเขาแพงมาก นี่นะ นี่แหละไนโตรเจนสูงเลย เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าดินหมักทำไมปลูกผักงามนี่แหละคือเคล็ดลับ แต่ไม่ได้เป็นความลับนะอยากให้เพื่อนๆทุกคนทำได้นะไม่ยากนะ คือส่วนผสมอ่ะอย่าไปประหยัด ถ้าอยากให้ผักงามๆไม่ต้องประหยัดนะเพื่อนๆ ใส่ไปเลยเยอะๆนี่ถ้าไปต่างจังหวัดได้นะจะยิ่งดีเลยซื้อมันจะถูกกว่าโล10 กว่าบาทเอง นี่แหละความลับที่ไม่ลับนะเพื่อนๆว่าทำไม ดินหมักผักมันถึงงาม แล้วก็เดี๋ยวนะ เตรียมไว้แล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่า เตรียมอุปกรณ์ไม่พร้อมนี่เตรียมพร้อมแล้วนะเพื่อนๆนะ นี่น้ำปลาหมักนะเพื่อนๆนี่กากน้ำตาลนะ ผสมไว้แล้วนะนี่ดูนะนี่กากน้ำตาลกับน้ำผสมแล้วนะ เราก็ใส่น้ำปลาหมักเราทำเองใส่ไปเลยเยอะๆ แล้วก็คน หาไม้ไม่เจอละ นี่อยู่ใกล้ๆคนให้มันเข้ากันนะ ใช้มือคนก็จะดีแต่ถ้าใช้มือคนเดี๋ยวต้องไปล้างมืออีก แต่เมื่อกี้ละลายไปแล้วเพื่อนๆ ก็ราด การที่เราจะดูว่าราดทั่วไม่ทั่วเนี่ยเราก็ดูจากลำ โทษนะคลิปเดินอยู่หรือเปล่า เดินแล้วไปแล้ว5 นาทีแล้ว เอาแบบกระชับกระชับนะเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อนี่ลาด อาจจะต้องใช้น้ำเยอะหน่อยเพราะว่าดินมันแห้ง เดี๋ยวเอาพอสมควรกันนะเพื่อนๆนะแล้วเราก็คน คนให้มันเข้ากัน นี่นะเพื่อนๆดูนะถ้าไม่มีที่ถ้าไม่มีกำมังใหญ่ๆก็แบบนี้ก็ได้นะ กล้องจะล้มไหมนะ ไม่พอนะความชื้นดูก็รู้แล้วความชื้นไม่น่าจะไม่พอ ถ้าไม่มีน้ำปลาหมัก ก็ น้ำเปล่ากับกากน้ำตาลนะเพื่อนๆแต่กากน้ำตาลต้องมีนะไม่มีไม่ได้นะ ความหวานจุลินทรีย์จะมากินความหวานกับลำ ความชื้นน่าจะไม่พอ เดี๋ยวเราจะคนกลับอีกทีหนึ่งคุยกลับอีกทีนะเพื่อนๆ ไม่ยากนะ คนทำคลิปจะมีกำลังใจมากเลยถ้าเพื่อนๆดูแล้วก็ถามมานะ จะได้รู้ว่าเพื่อนๆดูแล้วเข้าใจไหม ต้องการแบบไหน น่าจะแห้งไปหน่อยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะ ใส่ลำอีก อันนี้จะทับสายใหม่ เดี๋ยวเราจะใส่ลำเพิ่มนะ เยอะๆเลย นี่แหละดินหมักผักโตไวแหละเพื่อนๆ สูตรใครสูตรมันนะเพื่อนๆ ถ้าของผมดีเพื่อนๆก็ไปทำ แล้วเรามาดูกันนะว่ามันดีจริงหรือเปล่า เพราะว่า แค่เราคิดจะทำก็มีคนอื่นทำกันแล้วนะเพื่อนๆ เราไม่ได้ทำคนเดียว แต่ว่า สูตรใครสูตรมัน แล้วเราก็มาดูกันว่า มันงามไหม น้ำเตรียมมาแล้วเพื่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยว เพื่อนๆบอกไม่เตรียมให้พร้อมจริงๆแล้วเราเตรียมพร้อม แต่มันไม่ทุกอย่างนะเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรเตรียมแล้ว 100% นะก็ต้องขาดบ้างเกินบ้าง ถ้าเวลามันเดินไปยาวเพื่อนๆก็ปัดทิ้ง ดูไปปัดทิ้งหรือเพื่อไปดูตอนหลังๆก็ได้นะ แต่เราพยายาม ทำให้มันครบถ้วนน่ะให้มันกระชับแต่ครบถ้วน นี่แหละ มันจะร่วนแล้วผักจะชอบผักบอกอร่อยมาก ดินหมักผักโตไวนะเพื่อนๆ ทำให้เห็นแล้วว่าหมักกับไม่หมักนี่ ทำไมถึงต้องหมัก แล้วมันจะ ฆ่าเชื้อโรคบางตัวอย่างเช่นไข่ด้วงอะไรพวกเนี้ย จะโดนความร้อนของการหมักเนี่ย ทำให้ไข่มันฝ่อไม่สามารถจะเป็นตัวได้ เดี๋ยวเราไปดู ผักที่ใช้ดินหมักกันนะเพื่อนๆนี่นะ ผักที่ใช้ดินหมักนะเห็นแถวนู้นมันโตไวมากๆเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆไปดูคลิปนะว่าลงวันที่เท่าไหร่นะเนี่ย เมื่อคืนให้น้ำปลาหมักอย่างเดียวนะปุ๋ยหมักยังไม่ได้ลงนะแต่เราใช้ดินหมักนะ พอเช้านี้ก็โตขึ้นแล้ว ถ้าเขาโตนะเขาจะโตไวมากๆจนน่าตกใจเลยเพื่อนๆโตวันต่อวันเลยนะ แต่เราใช้ดินหมักนะเพื่อนๆถ้าดินไม่หมัก ไม่น่าจะงามนะ ผมก็ใช้แต่ดินหมักนะปลูกผัก นะแล้วเรามาดูกันต่อนะเพื่อนๆ คลิปก็มีสั้นบ้างยาวบ้างก็นะ เราก็คุยอีก คือให้ความชื้นเขาทั่วถึงอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่กระสอบละ เพื่อนๆบอกว่า ไม่มีกระมังใบใหญ่ๆผมใช้ทุกที่ใช้กระมังนั้นนะเพื่อนๆ กระมังผสมปูนนะแต่ตอนนี้ทำปุ๋ยหมักอยู่ข้างในนั้น เดี๋ยวรอเสร็จแล้วจะไปใส่ผักให้ดูนะเพื่อนๆแล้วจะดูมันงามอย่างที่ผมพูดไหม การทำคลิปเนี่ย ทุกคน เขาก็ทำกัน ขนาดแค่เราคิดว่าจะทำคนอื่นเขาก็ทำกันแล้วนะ แต่ว่าดินหมักเนี่ย บางคนอาจจะทำไม่เหมือนกัน ถ้าไม่ใส่ลำกับกากน้ำตาลเนี่ย จะเป็นดินผสมธรรมดานะดินหมักก็คือมันต้องมีอุปกรณ์ ก็คือความหวานกับลำเขาถึงจะเรียกดินหมักนะเพื่อนๆไม่งั้นเป็นแค่ดินผสมนะ ดินหมักผักโตไว ไปดูนะเพื่อนๆว่าจริงหรือเปล่า มีเพื่อนๆบางคนบอกอุ้ยโม เขาพูดถึงไอ้นี่ปุ๋ยหมักจะเป็นไปได้ไงเหนือกว่าเคมี 100% 100 เท่า เขาดูคลิปแค่นิดเดียวไงแล้วเขาก็มาพูด แต่เราก็ช่างเขาปล่อยเขาไป เพื่อนๆที่ติดตามผม 5,000 เกือบ 5,000 คนแล้วจะเข้าใจนะเพื่อนๆว่า เราทำคลิปเนี่ย เราอยากให้คนดูเนี่ยทำได้ด้วยแล้วเราก็ให้ความจริงใจนะ เราไม่ได้ไปเสแสร้งนะ ของทุกอย่างที่ทำนี่ของจริงทั้งหมด ถึงจะเหนื่อยถึงจะลำแพงขนาดไหน เพื่อเพื่อนๆที่คอยติดตามนะเราก็ทำแล้วเราก็ได้ประโยชน์จากการผักด้วยปลูกผักด้วยนะเพื่อนๆก็ได้ด้วย บางทีไม่มีเวลาถ้าไม่ได้ทำคลิปก็คิดถึงเพื่อนๆนะก็เลยต้องหาเวลามาทำคลิป งานอื่นก็ไปซ่อมรถด้วยเวลาว่าง เนี่ย ผักจะไม่ชอบไม่โตได้ไงเพื่อนๆ หอมด้วย หอมกากน้ำตาล เนี่ยยังมีด้วงเลยนี่เพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ยังตัวเล็กนะไม่รู้เข้ามาจากไหนนะเพื่อนๆดูนะ มองเห็นไหมนี่ เนี่ย ถ้าเราหมักเนี่ยเขาอาจจะ เกิดความร้อนแล้วเขาจะตายไป ถ้าเราไม่หมัก เขาจะตัวใหญ่แล้วเขา น่าจะมายุ่งเกี่ยวกับรากพืชเราอะ เนี่ย ถึงต้องหมักดินก่อน มันช่วยได้หลายอย่างทำให้เกิดเชื้อราขาวผักจะชอบมาก เนี่ยเสร็จแล้วไม่มีอะไรละ เดี๋ยวผมจะเก็บใส่กระสอบนะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่อ่านคลิปนะเก็บใส่กระสอบเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาว นี่นะ เพื่อนๆบอกว่า ไม่มีกระมังใบใหญ่ๆนะกระบะแบบนี้นะ ผสม แล้วใส่ถุง มัดไว้ได้ไหมได้ 3-4 วันเนี่ยถ้ามันจะใช้ได้เนี่ยมันจะร้อนอุ่นๆอาจจะไม่ร้อนมากเหมือนปุ๋ยหมักนะ แล้วพอ 7-8 วันแล้วเรามือล้วงเข้าไปนะถ้ามันเย็นแล้วเอาไปปลูกผักได้เลย ช่วงแรกไม่ต้องให้ปุ๋ยรดน้ำอย่างเดียวผักจะงามมากๆเลยนะเพื่อนๆแล้วพอเขาเริ่มงามเราก็ให้น้ำปลาหมัก ปุ๋ยหมักพืชสด แต่ชุดนั้นยังไม่ได้ให้ปุ๋ยหมักกำลังทำอยู่พืชสดถ้าให้เท่ากับ2เด้งเลยนะเพื่อนๆโตไวมากๆโตโตโตจนแบบ จำได้ไหมครับว่า ส่วนสำคัญมีอะไรบ้างในดินหมักนะถ้าจำได้แสดงว่าดูคลิปตั้งใจดูถ้าจำไม่ได้ก็ดูใหม่ไม่เป็นไร แล้วคอมเมนต์มาบอกเลยนะเพื่อนๆคนซ่อมรถปลูกผักนะครับ สุขภาพจะดีต้องทำเองนะไม่มีขายนะเพื่อนๆ สวัสดีครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะ